เราก็ประชุมสส ก่อนวันที่จะมีการประชุมสภานะฮะ แต่ก็เพิ่งได้รับแจ้งจากทางท่านเลขาธิการสภาว่า วันพฤหัสนี้ก็ งดประชุมไปก่อน เนื่องจากมีประเด็น ที่ทุกคนก็ทราบกันอยู่ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะพรุ่งนี้สสใหม่ของพรรคภูมิใจไทยก็จะไปเข้ารับการอบรมปฐมนิเทศนะที่สภาก็ได้เตือน ทุกคนให้ไปเร่งจัดการทำการแจ้งบัญชีทรัพย์สินอะไรอย่าให้ขาดตกบกพร่องอย่าให้ มีประเด็นแห่งปัญหามานะครับ ไม่อยากไปเลือกตั้งซ่อม
คุณสุชาติชมกลิ่นนะครับเขาบอกใจเป๋จากรทสชลุงตู่ไม่อยู่แล้ว ภูมิใจไทยจะชวนมาไหมหรือจะทาบทามมาไหมครับ
เหรอ ยังไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้คุยกันเลยท่านเป็นแกนนำหลักของรทสช.ท่านก็มีสสในสังกัดท่านตั้งหลายคนแต่ท่านเป็นรัฐมนตรีที่เก่งนะทำงานดีขยัน
ขออนุญาตถามเรื่องที่โพสต์นิดนึงอะครับ เรื่องเพลงกบอะไรกับรูปรถนะครับ
เจ้ากบอ่ะเพลงเจ้ากบ
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับ
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มี เตือนตัวเอง
อืม
ผมพูดกับตัวเองเหมือนท่านจาดาพูดกับตัวเอง
ใครเป็นกบครับท่านหัวหน้าครับ
นะฮะ
ใครเป็นกบ
ใครเป็นกบครับ
อะไรนะ
ใครเป็นกบ
ใครเป็นกบ
ผมเนี่ยครับ
อืม
นั่นแหละอันนี้ผมงดประชุมเรา งดด้วยเหตุผลอะไร มีการแจ้งอะไรไหม แต่ว่า ส่งหนังสืองดประชุมวิป
ใช่ครับ
สามฝ่าย
ใช่ครับทั้งงดประชุมวิปวันพรุ่งนี้
สภาหรือสภาผู้แทน
สภาผู้แทนสัปดาห์นี้ไม่มีการประชุม
ก็เท่ากับว่าอาทิตย์นี้ก็คงไม่มีการ ลงมติโหวต เลือกนายกรัฐมนตรี